สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวบริการนะครับ ตัวรับเขียนระบบเทรดนะฮะก็ตอนนี้ก็จะมีตัวระบบตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็รับเขียนอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวสแกน นะครับ แล้วก็ตัว Machine Learning นะครับ แต่ว่าช่วงนี้คน สั่งงานเข้ามาก็จะเป็นตัวสแกนซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมาพูดถึงว่าตัวสแกนมันดียังไงนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากใช้บริการนะครับ มีค่าบริการเท่าไหร่ แล้วก็ จะต้อง นะครับจะต้องแจ้งอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับในส่วนของ บริการรับเขียนระบบเทรดเนี่ยก็ สำหรับตัวนี้นะครับตัวระบบสแกนหรือว่า Machine Learning เนี่ยหรือว่า เอ ไอ นะครับจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับอ่า ก็ถ้าเป็น Machine Learning นะครับณตอนนี้ก็จะเป็นตัว Prediction ก็คือการทำนายราคาในอนาคตนะครับ โดยให้มัน train หรือว่าเรียนรู้เนี่ยจากข้อมูลเก่านะครับ แล้วก็มา Prediction ก็คือทำนายราคาในอนาคตว่าจะเป็นแบบไหนอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับ Machine Learning ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าพัน นะฮะ ก็สามารถปรับแต่งได้ว่าเราอยากได้ราคาอะไรอย่างเช่น อยากได้ราคา ปิดราคาเปิดให้มันเรียนรู้ว่าถ้าเกิดปิดกับเปิดเป็นอย่างนี้ในในอดีตขึ้นมาปุ๊บพอเจอในอนาคตมันควรที่จะเป็นแบบไหน หรือ ราคาแท่งเทียนนะครับก็คือ ราคาเปิดปิด High Low นะฮะ Volume อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้มัน train เรียนรู้ อันนี้ก็แล้วแต่สมการที่จะแจ้งเข้ามาว่าเราอยากให้เราเขียนเป็นแบบไหน แล้วก็ทำเป็น Machine Learning นะฮะแล้วก็ prediction ออกมานะครับสำหรับตัว เอ ไอ นะฮะก็ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเกิดเอาเป็นแบบแนะนำเลยก็แนะนำให้เป็นใช้ ซี พี ยู อ่าใช้ จี พี ยู นะฮะ ก็คือการ์ดจอของค่ายเขียว นะครับ แล้วก็ แนะนำว่าให้เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีแต่ว่าอยากใช้เป็นใน ใช้ในส่วนของตัว เอ ไอ หรือว่า Machine Learning นะฮะ ที่คำนวณด้วย จี พี ยู อ่า จี พี ยู ไม่ได้ที่คำนวณด้วย จี พี ยู ไม่ได้มีแต่ ซี พี ยู หรือว่าใช้พวกไร ค่ายอื่นนะฮะที่มันเป็นการ์ดจอที่ไม่ใช่ของค่ายเขียวนะครับก็คือของ NVIDIA นะครับแต่ว่าไปใช้ของค่ายอื่นอย่างเงี้ย ก็สามารถให้นะครับให้เราเขียนให้ใช้โหมด ซี พี ยู ได้ แต่ว่าก็ยังไม่แนะนำนะครับยังไม่แนะนำ โอเค ทีนี้ตัว Machine Learning เนี่ยนะฮะเราอาจจะเห็นว่ามันมีมีเยอะอยู่แล้วนะครับ มันดีไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องเอ่อต้องลองเองอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เราก็สามารถเขียนให้ได้ ส่วนในเรื่องของสมการเราก็สามารถแนะนำให้ให้ได้ว่าควรที่จะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทักเข้ามาคุยก่อน โอเค ทีนี้มันก็จะมีตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวสแกนนะครับ ก็คือทำงานรูปแบบเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับ Machine Learning เลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ง่าย แล้วก็ เอ่อเข้าถึงนะครับเข้าถึงเข้าถึงในเรื่องของความหมาย แล้วก็เข้าถึงในเรื่องของการ setting หรือว่าการตั้งค่าหรือว่าการใช้งานเนี่ยได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้ใช้พวก library หรือว่าโมดูลอะไรที่มันเป็น เกี่ยวกับพวก Machine Learning นะครับก็คือจะเป็นสมการที่เขียนขึ้นมานะครับ โดยการดักข้อมูล นะครับ ย้อนหลัง แล้วก็สแกนออกมาเป็นผลลัพธ์ แล้วก็นำไปทดสอบนะฮะก็จะมีการทดสอบด้วยตัวของมันเองก็คือการ back test ในตัวนะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเหมือนไอตัวระบบสแกนเนี่ย นะครับสามารถ หนึ่งก็คือมีสูตรสมการให้เขาก่อนว่าเราจะไปจับอะไรนะครับก็คือมันจะไปเรียนรู้นะฮะก็คือไม่ได้เชิงเรียนรู้หรอกก็คือไปหา pattern หรือว่ารูปแบบหรือว่า ค่าที่มันเคยเกิดขึ้นซ้ำๆในอดีตออกมานะครับหรืออาจจะไม่ได้จัดเก็บหรือว่าไม่ได้ไปหาค่าที่ซ้ำๆแต่อาจจะเป็นการ random หรืออาจจะเป็นการดูว่าโอเคข้อมูลพวกนี้มันมีอยู่นะฮะอาจจะไม่ได้ซ้ำกันก็คือไปดึงมาหมดเลยนะครับอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยที่เรามีให้กับเขาเนี่ยไปดึงมาเลย พอพอมันไปดึงมาแล้วเนี่ยมันก็จะมาจัดเก็บเป็นรูปแบบไว้นะครับจัดเก็บเป็นรูปแบบไว้หลาย สิบรูปแบบหลายร้อยรูปแบบก็แล้วแต่ Data ที่เราให้เขาไป เมื่อจัดเก็บมาแล้วนะฮะก็ยังไม่ได้นำมาใช้ไอ้ระบบสแกนตัวนี้เมื่อนำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะนำไป backtest เองหมายความว่าเหมือนมันเล่นเองย้อนหลัง นะครับเหมือนมันเอ่อไปเจอเหมือนมันไปหากราฟ ย้อนหลัง ในอดีตนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ย้อนหลังได้สูงสุดนะฮะตอนนี้ก็ให้ให้ที่หนึ่งปีแล้วกันนะครับถ้ามากกว่านี้ก็ดึงได้แต่ว่ามันจะ มันจะมันจะนานแล้วก็จะช้านะครับตอนนี้ เวลาที่ดึงข้อมูลนะครับจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีนะครับสำหรับดึงแท่งเทียน time frame หนึ่งนาทีนะครับข้อมูลราวๆประมาณ ห้า ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน แท่งนะครับย้อนหลังดึงออกมาแล้วก็มาคำนวณนะครับตัวนี้ก็จะมีการ back test ตัวเองนะครับ back test ในที่นี้ back test เราสามารถใส่จำนวนเงินได้ว่าถ้าเกิดเรามีเงินอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน ดอลเนี่ยแล้วเรา เล่นด้วยการ ตั้งค่าแบบเนี้ยหรือว่า pattern แบบเนี้ยหรือว่า indie indicator อะไรแบบเนี้ย นะครับอ่าแล้วมันจะอยู่รอดได้ทั้งปีหรือไม่มันจะหาให้เราเลยนะครับถ้ามันเอา <coughs> เอาค่าที่เราใส่เข้าไปอย่างเช่นเราบอกว่าขอ martingale สองจุดห้า แล้วก็ขอเซตเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเนี่ยก็คือเป็นการจำลองขึ้นมาอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็มีในเรื่องของ อ่า การเดินเงิน อ่าแล้วก็จำนวนเงินเท่าไหร่ที่เราอยากจะให้มันหาอย่างเช่นเราว่ามีทุนพันดอลอ่า แล้วก็เทรดครั้งละหนึ่งดอลลาร์นะครับแล้วก็ martingale ที่ สองจุดห้า อ่า martingale ห้ารอบใช้ไป loss martingale นะครับพอพอเราใส่ค่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็รอให้มันหาเลย นะครับมันก็จะไป backtest ตัวเองถ้าเกิดมัน backtest แล้วเงินที่เราใส่เข้าไปสมมติใส่ไปพันดอล backtest แล้วมันล้าง นะครับ มันจะไม่มียอดติดลบออกมาให้ ถ้ามันล้างเนี่ยมันจะมันจะเขี่ยค่านั้นทิ้งเลย มันจะไม่เอาค่านั้นมาใช้งานนะครับ มันจะเขี่ยทิ้งนะฮะ เมื่อเขี่ยทิ้งเสร็จปุ๊บเจอค่าที่ดี เจอค่าที่บวกนะครับ ตัวนี้เราสามารถกรองได้ สามารถบอกผมได้เลยว่าอยากได้แบบกรองกรอง win rate ขอ win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น บอกผมได้เลยนะก็จะเขียนขึ้นมาให้ว่าเราสามารถกรอง win rate ได้ หรือจะเอาเป็น win นะฮะก็คือชนะมากกว่าแพ้ หรือเอา win rate น้อยหน่อยอ่าแพ้เยอะแพ้เยอะกว่าชนะ แต่ว่าขอเป็นค่าที่แบบว่าชนะติดกัน ไม่เกินเท่าไหร่ หรือชนะติด แพ้แพ้ติดกันไม่เกินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ หรือใช้เป็นระบบ win martingale ขอค่า win rate สูงๆหน่อย หรือ win rate ไม่สูงแต่ว่าชอบมีจังหวะที่ชนะติดกันบ่อยๆนะครับ ชนะติดติดกัน มากกว่าเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็สามารถแจ้งแจ้งมาได้เลยนะครับ ก็จะเขียนสูตรพวกนี้มาให้ ก็แล้วก็ตัวระบบสแกนนี้ก็จะสแกนหาค่ามาให้ ทีนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ ก็เดี๋ยวมีตัวตัวหนึ่งที่ผมเขียนให้ลูกค้านะก็ยังไม่เสร็จดีหรอก แต่ว่าในส่วนของเรื่องของสแกน backtest เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เหลือแค่การนำข้อมูลเอาไป run จริงอีกทีหนึ่งนะฮะก็จะได้เห็นภาพกันนะครับ อ่า อ่าเปิดขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ผมก็เขียนเป็นฟังก์ชันง่ายๆแล้วก็รูปแบบ pattern อันนี้ผมให้มัน เอ่อให้มันหา หามาแค่สามตัว นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอ ขอเปิดไฟล์ อ่ะ โอเค นะครับอ่ะก็จะเป็นตัว command นะฮะไม่มี ยู ไอ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ ยู ไอ ก็แจ้งได้นะครับ ก็คือหน้าตาโปรแกรม นะครับหน้าตาโปรแกรม ผมมีไหม อ่ะ หน้าตาโปรแกรมแบบ ก็คือเป็นหน้าหน้าตาโปรแกรมโปรแกรมอะไรประมาณนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับอ่าก็ราคาเขาจะบวกบวกแพงแพงไปหน่อยนะก็บวกเพิ่มขึ้นมาหน่อยอาจจะแพงนิดนึงนะครับสำหรับหน้าตาโปรแกรม แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเน้นใช้งานก็เป็น command แบบนี้นะครับอ่า ก็ตัวนี้ก็คือกำหนดว่าสเกตถ้าเกิดผมมีทุนอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับแล้วผมเทรดเริ่มเทรดที่ไม้ละหนึ่งดอลลาร์แล้วตอนนั้นน่ะก็คือการ การจำลองผลตอบแทนเนี่ยนะครับสมมติผมจำลองที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเทรดที่หนึ่งดอลลาร์และชนะก็คือได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์แต่ถ้าเกิดแพ้อ่าตัวนี้มันก็จะมีระบบแล้วถ้าเกิดแพ้ก็แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็มีการไปคำนวณของมันเองนะครับอ่า ทีนี้ก็อยากให้มัน จำลองว่า martingale เนี่ยคูณที่ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็รอบ martingale เนี่ยให้มัน martingale สัก ห้ารอบนะครับ set money หมายความว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือมีตัวกรองเข้ามาคือในเรื่องของจำนวนเงิน มันจะคัดการตั้งค่าที่ profit นะที่ทำกำไรได้ตามที่เรากำหนด หมายความว่าถ้าเกิดผมบอกว่ากำหนดที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดผมใช้ค่านี้ มันจะหาค่าที่ run ทั้งปีแล้วเนี่ย test ทั้งปีแล้ว run ทั้งปีแล้วเนี่ย ไม่ติดลบไม่ล้าง แล้วก็บวกกำไรเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์ออกมาให้นะครับ อ่า ผมกดปุ๊บ อ่า นะครับ ตัวนี้ก็ ก็จะพุทออกมาให้นะฮะ อ่า นี่อันนี้มันก็จะหามาให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมผมใส่บรรทัดสุดท้ายให้มัน stop หรือเปล่า อันนี้อาจจะหายไปนะ หลังจากที่มันคำนวณเสร็จนะครับ อ่า ผมน่าจะไม่ได้ใส่ตัว stop ไปไปไว้ อ่ะ นะครับ มันก็จะหามา อันนี้หายไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมขอเขียนเพิ่ม ผมขอเขียนเพิ่มแป๊บหนึ่ง อ่ะ เขียนเพิ่มมาให้แล้ว ปึ๊บ เปิดขึ้นมา อันนี้ก็ใส่จำนวนเงินกันอ่ะ หน้าเล็กเลย อ่ะ จะได้เห็นกัน โอเค อ่ะ ทุนพันดอลนะฮะ อ่าหนึ่งดอลเปอร์เซ็นต์ศูนย์จุดแปดสิบศูนย์นะฮะ อ่าสองจุดสองแล้วกันนะครับ รอบ martingale ห้ารอบ set money ขอ ขอ pattern หรือว่าการตั้งค่าอะไรก็ตามนะฮะที่ทำกำไรมากกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ต่อปีนะฮะขึ้นไปก็จะสแกนออกมานะครับ ทีนี้ตัวระบบก็สแกนออกมาว่ามีการตั้งค่าแบบไหนบ้าง อันนี้ผมไม่ไม่ได้เขียนให้มันโชว์นะว่าใช้การตั้งค่าแบบไหนบ้างนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลของลูกค้านะครับก็มาให้ดูว่าโอเคมันโชว์ profit ว่ามันมีการตั้งค่าหนึ่งนะที่มันกำไร หกสิบ ดอลลาร์ทั้งอันนี้คือทั้งปีนะนะฮะทั้งปีเนี่ยหกสิบสอง ดอลลาร์ win ที่ สองร้อยยี่สิบอ่าสองร้อยสิบนะฮะ loss ที่ หนึ่งร้อยสิบ อันนี้ผมเขียนดักไว้ด้วยว่าขอเป็นการตั้งอ่าขอเป็นผลลัพธ์ที่ชนะนะฮะชนะมากกว่าแพ้อ่ามันก็จะบอกมานะครับอ่าอันนี้เราก็สามารถเขียนดัก win rate ได้นะว่า win rate เท่าไหร่นะครับถึงจะถึงจะนำออกมาใช้ก็สามารถเขียนได้นะครับแต่ว่าทีนี้พอเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างมันเยอะเนี่ยมันอาจจะเออผลตอบแทนน้อยลงออกออเดอร์น้อยลง อันนี้คือออเดอร์ออเดอร์ที่มันหาต้องหาทั้งหมดเนี่ยก็คือทั้งหมด ห้าแสนนะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้อ่าห้าแสนสองหมื่นห้าพัน เอ่อนาทีนะครับ สิ่งนี้คือมันเทรดไปแค่ อันนี้ก็ราวๆประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบสอง ประมาณนี้จากทั้งหมด ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน อันนี้คือผลลัพธ์ตลอดทั้งปี นะครับ ทีนี้อาจบางคนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ เล่นทั้งปี profit หกสิบสอง ดอลมันจะไปคุ้มค่าไฟเหรอ เออ มันจะมันจะคุ้มกับค่าระบบหรือเปล่าเนี่ย เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเทรดมัน ตัวสแกนเนี่ยก็คือสามารถบอกผมได้ว่าจะให้มันเอากี่ pattern จะเอาหมดเลยก็ได้นะ คือ pattern พวกเนี้ยที่มันแสดงมาเนี่ยนะครับ ในแต่ละตัวในแต่ละ profit มันก็จะมีมีการตั้งค่าของเขาอยู่ในตัว นะครับ อ่า แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี pattern เยอะกว่านี้อีก อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างมาแสดงให้ อันนี้คือให้มันเวียนเวียนข้อมูลนะครับ pattern เนี่ยแค่ประมาณ สาม ตัว นะครับ อ่า pattern อยู่แค่ประมาณ สาม ตัว ใน pattern แต่ละ สาม ตัว ตัวแรกเนี่ยอาจจะมีรูปแบบประมาณ ห้า รูปแบบนะอาจจะมี ห้า รูปแบบ pattern ตัวที่สองเนี่ยอาจจะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบ อันนี้ไม่ขอเจาะลึกแล้วกัน แต่ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังโทรคุยกันนะครับ อ่า รูปแบบที่สามเนี่ยอาจจะมีสักสิบรูปแบบนะครับ แต่ถ้าเกิดเรานำการตั้งค่าที่มาให้สแกนออกมานั่นแหละนะครับ การตั้งค่าทั้งหมดอาจจะมีเป็นแสนกว่าการตั้งค่าเลย แต่ที่เหลือเนี่ยอาจเป็นขยะ ขยะหมายความว่าใช้ไม่ได้ เราก็เขี่ยทิ้งนะครับ อ่า เพราะว่าข้อมูลย้อนหลังที่เราเอามาเทรดเนี่ยก็คือ ห้าแสน ห้าแสนสองหมื่นห้า อ่า ห้าแสน ห้าแสนสองหมื่นกว่านะครับ อ่า ดังนั้นรูปแบบเนี่ยมันมีเป็นแสนแน่นอน แต่ที่แต่สุดท้ายที่มันเหลือรอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่คัดออกมาแล้วเนี่ย ก็คือเหลือแค่นี้แหละ เท่าที่เห็นเลย อันนี้มันมีทั้งหมด สาม รูปแบบ ก็เอา สาม รูปแบบเนี่ยคูณ ห้าแสนเอาไปก็ล้านกว่า ประมาณล้านห้า นะครับหนึ่งล้านห้าแสนรูปแบบ pattern ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มีการสแกนว่ารูปแบบ pattern ไหนมันซ้ำกันก็เขี่ยทิ้ง แล้วก็มีรูปแบบ pattern ไหนที่มันทำให้ล้างนะฮะ ที่เราจำลองเงินที่พันดอลล้างแล้วเนี่ย อ่า พอมาล้างแล้วเนี่ย มันก็จะเขี่ยทิ้งนะครับ พอมันเขี่ยทิ้งเสร็จปุ๊บ มันก็หาอีกว่าอันไหน win มากกว่าแพ้ อันนี้ที่เราใส่เข้าไปนะ อ่า มันก็สแกนมา เมื่อสแกนเสร็จแล้วทีนี้มันก็มีการกรองอีก <laughs> ที่เราใส่เข้าไป ขอผลตอบแทน อ่า ขอผลกำไรที่มันมากกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์ อ่า มันก็สแกนมาให้เรา นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย จากหนึ่งล้านห้าแสน pattern ก็จะเหลือแค่หลักสิบนะฮะ อ่า ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าน้อย จริงๆ ข้อมูลที่ผมเขียนให้ลูกค้าคนนี้ก็ เอ่อ ประมาณ ห้า ห้า รูปแบบนะครับ ห้า รูปแบบ อ่า ห้า pattern แต่ในแต่ละ pattern ก็จะมีหลายๆรูปแบบนะครับ อ่า อันนี้ผลรวมถ้าเกิดเอา เอาเงื่อนไขหรือว่าเทคนิคที่เราสแกนออกมาแล้วเนี่ย เอาไปเทรดทั้งปีเนี่ยนะครับ รายรับเฉลี่ยอยู่ที่เดือนปีละ อันนี้ปีนะไม่นะ ปีละ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ อ่า ก็ถ้าเกิดคิดเฉลี่ยคิดเล่นๆนะ อ่า สิ่งนี้ไม่ใช่ตัวการันตีว่าคุณจะได้แบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นเครื่องการันตีว่าอุ่นใจแล้วล่ะ อุ่นใจแล้วล่ะว่ามันมีระบบ เราไม่ต้องมันเขียนระบบเสร็จแล้วนะ หรือว่าใช้บอท มีบอทแล้วเนี่ย ต้องไปนั่ง อ่า forward test ก็คือ run test เองใส่ วี พี เอส ไว้ เจ็ด วัน หนึ่ง เดือนนี่นี่นั่น อ่าตัวนี้ test ของมันเอง แล้วก็ระบบ Data ดึงมาจาก ไอ คิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า โอเคอ่ะ สองพันหกร้อย ดอลลาร์เนาะ คูณ สามสิบ อ่า ก็ แปดหมื่น บาทนะครับ หารทั้งปีเนาะสามหกห้าก็เฉลี่ยวันละประมาณ สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับอ่า โอเค ทีนี้เราก็ อ่า จริงๆเนี่ยถ้าได้ผม test ระบบมานะมันเคย win อ่า win ติดกันเนี่ยสูงสุดต่อปีเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ครั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง ส่วน loss ก็ไม่ไม่แพ้กันนะฮะก็ มีแพ้ติดกันนะครับมีแพ้ติดกัน อันนี้คือข้อมูลขยะนะผมดูจากข้อมูลขยะมา มันมีแพ้ติดกันประมาณ สิบห้า เอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง ก็พอๆกับ win เลยนะครับก็คือชนะชนะชนะแพ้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 อะไรติดกันพวกนี้ก็สามารถเขียนได้นะว่าเออแพ้ติดกันไม่เกินเท่าไหร่ไม่เอานะครับแต่ Data จะน้อยหน่อยเป็นเป็นไปได้ยากอยู่แต่มันก็มีแต่ผลตอบแทนอาจจะน้อยนะครับอ่าผลตอบแทนน้อยแต่คิดว่ามันชัวร์ก็ค่อยมาเพิ่มในเรื่องของการลงทุนนะครับอ่า โอเค อ่า ถ้าเกิดเราไปเลือกเลือกการตั้งค่าที่ที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็จะบอกมา อ่าอย่างเช่นบอกว่ามีเงินลงทุนแค่หนึ่งดอลลาร์เผื่อฟุกวะอ่าเผื่อฟุกอ่าหนึ่งดอลลาร์อ่า หนึ่งดอลเปอร์เซ็นต์ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าให้สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยละกัน อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คูณ คูณนี่สองเท่า รอบ martingale อยู่ที่ สองแล้วกันอ่า set money ขอกำไรต่อปีสักห้าสิบแล้วกันอ่าอันนี้ก็ลอง backtest ผมเป็นเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นไปได้ปั๊มมันเป็นไปได้ก็ อ่าก็คือฟลุกฟลุกว่ามัน win ติดกันช่วงแรกแค่นั้นแหละแล้วที่เหลือมันก็เลยทำให้ไปต่อได้แต่ยากนะอันนี้ก็ไม่มีนะครับอันนี้มันก็บอกว่าไม่มี <laughs> เงินลงทุนหนึ่งดอลลาร์ นะครับนะ อันนี้เราก็ไปเขียนได้นะเราก็เนี่ยถ้าเกิดเรามีระบบเนี่ยเราก็สามารถลอง test ด้วยตัวเองได้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่ทุนหนาจะได้เปรียบมากกว่านะครับ นะสักร้อยดอล จำนวนเงินหนึ่งดอลลาร์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า martingale สองจุดห้า เลยแล้วกันรอบ martingale ห้าครั้งถึงไหมเต็มที่ก็สี่นะ martingale สี่ครั้งอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ดอลถึงเจ็ดสิบห้าดอล ที่เหลือก็เศษนะฮะ อ่าขอกำไรที่ห้าสิบอ่าอาจจะมากไปหน่อยอันนี้ร้อยดอล อืมยี่สิบแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนี้ นะครับก็ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาในเพจมาคุยกันได้อันนี้มีแล้วอ่าเจ็ดสิบสี่ดอลโผล่มา win หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะ อันนี้เริ่มมาแล้ว มันก็มีมันมันมันก็มีของเขาอยู่นะอ่า แต่ผลรวมๆทั้งปีอาจจะน้อยกว่าไอ้ตัวพันดอลหน่อย โอ้ยนี่มากกว่าเว้ยอ่าแสดงว่ามันมีผล ผล win ผล win เยอะนะครับอ่ามีผล win เยอะ อ่า เทรนร้อยดอล อ่า อันนี้ออกก็ออกมาหมด สามพัน นะฮะ ได้มาหมด สามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์นะครับอ่า โอเคเซตอันนี้มันนี่มันที่ ยี่สิบ ดอลไง นะครับไอตอนแรกมันห้า ห้าสิบ ดอลใช่ไหมบางทีบางคนอาจสงสัยเอ๊ะทุนพันดอลทำไมกำไรช่วงแรกที่เออ test ออกมาแล้วมันถึงได้แค่ สองพันหกร้อย นะครับอันนี้มันเซตให้มันต่ำลงไงให้มันเอาค่าที่มันเอ่อได้กำไรเกิน ยี่สิบ ดอลออกมาด้วยนะเห็นไหมกำไร ยี่สิบหก ดอลก็มานะครับอ่าสามสิบเก้า ก็มา ยี่สิบเอ็ด ดอลก็มา แต่ถ้าเกิดไปเซตที่ ห้าสิบ ดอล เหมือนในตัวพันดอลก็ผมคิดว่ากำไรน่าจะน้อยกว่านะครับกำไรน่าน่าจะน้อยกว่านะนิดนึง นะครับอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากให้เซตแบบไหนหรือว่าอยากปรึกษาว่าควรออกแบบแบบไหนดีอยากได้ระบบแบบนี้แหละแต่ขอปรึกษาหน่อยว่าจะใช้อะไรดีไอ้ตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ pattern นะไม่ต้องไม่จำเป็นที่ต้องใช้ Price Action Indie ก็ได้นะครับให้ระบบสแกนอย่างเช่นใช้ อาร์ เอส ไอ ให้ระบบสแกนหาเลเวลที่เหมาะสมเลเวลเจ็ดสิบ สามสิบอ่ะสามสิบ สามสิบ ซื้อ เจ็ดสิบ buy อ่าสามสิบ ขาย อ่าสามสิบ ซื้อ เจ็ดสิบ ขายนะครับโดยให้ระบบมันหาปรับเส้นเลเวลเองนะอาจจะเป็นเลเวลที่ เก้าสิบเก้า ให้ขาย อาจจะเป็นที่เลเวลที่ ห้า ให้ซื้ออะไรประมาณนี้ ก็ให้ระบบมันเรียนรู้เองว่าโอเคผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็เขียนได้นะ เอส เอ็ม เอ สองเส้นตัดกัน สามเส้นตัดกัน Bollinger Band อ่าพวก Sto อะไรก็ตามได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดยิ่งเงื่อนไขซับซ้อนนะฮะก็ราคาก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้ก็สำหรับตัวระบบสแกนนะฮะก็ถ้าเกิดใครสนใจในรูปแบบลักษณะนี้ก็สามารถติดต่อมาให้เขียนได้หรือจะปรึกษาก่อนก็ยินดีนะครับโอเคก็หวังว่าจะสนใจกันนะฮะครับสวัสดีครับ